อันเกลือแปลงนัวเลยนะถ่านน้ำก่อนมีปิ้งนี่ได้นี่ปีนี่ได้ปิ้งมาเดือดอยให้ชิมบ่อดูหนึ่งชิมจะชิมหนึ่งเด้อตอนนี้เนาะชิมเลตนิศเลยแบบเข้มเลยยาวบ้าบ่เอือมาพี่น้องนี่เนาะชิมกันได้ได้ชิมกได้หนี่ที่นี่พี่น้องแหม ไหนพี่น้องเอ้พี่๋อดูนี่แจึงคือนี่นี้ใส่คำหนึ่งตัวที่นินพ่อห้งเติมนึงอีกอนไปเด้อทำไมอ่าใช้คำใหญ่บอกเด็กคใหญ่เหือนก้อยไปไปโอ้าหุดุด้วูเอาเอาเอาไปลุก้วอาอย่าให้น้อยหนะาูกเคยบ่ประถาเคยท้าก้อนถ้าตงเก่งกูกเคยไอ เองเอาหน่วยหนึ่งเลยกินข่าแรกกินน้ำเย็นๆไ่น้างนะเด้นอยู่ปะสั่งใหม่บมแน่โอ้โเนาะมันเม็ดบอมาเต่งง่ายดีงดีผ่าตางตังนะ่ม็ดไม่ีับอีน่าสนใจอะไรกินอัไง เออเชล่าเออเชล่าขอบใจเง้ยเชลาขอบใจเด้อขอบใจขอบใจทุนขอบใจเชล่าเน่ขอบใจขอบใจเด้อเชล่าเด้อสิปิดคลิบก่อนกินก่อนดีกว่านี้บายบายเด้อทุกคนเด้อบายบายบายกราบทักทายสบายดีและสวัสดี ทุกคนเดอ้อเนาะพบพ่อกันกับตุธิตปันสุขอีกแล้วเดอ้อทุกคนอ่ะมาพบกับพอ่อกันคลิปนี้ตุสิตกะสีพาพี่พาน้องมาเบิง้งวิธีทีมงานเขากำลังทำอาหารเนาะทีมงานลุงแก้วนนปะพรพี่น้องเลยเนาะปะพรกับลูกไผ่ลูกสาวอ่ากำลังเห็ดเนี่ยอยู่เนี่ยกินเนาะทีตุสิตซื้อมา,นานอหนาพี่น้องเลยเนาะข,ขอบคุณขอบคุณด้วยสาราหลายๆเด้อเบสา เพิ่นอุปธรรมเนาะเพิ่นมอบอา,อาหารแซ่บๆให้ทางทีมงานลุงแก้วและก็มอบให้ทางทีมงาน y o u t u b e ที่จริงเพิ่นที่จริงนะซื้อมาเพื่อทีมงาน YouTube ได้แต่ว่าเพรว่าน,อนอ้องน้องพัดไัยกับโบริมาและก็เบาชิตกับโบมามื่อนี้พี่น้องเลย มาแต่เบาเวียงเนาะใค่กับข้าววิ่งรอบเห็นโทรมาเลยมันสิโทรบอกอยู่ได้โทรบอกอยู่ได้มืออ่ามือเช่านี่ลงุงสบายดีเด้ลอลุงโทรอบอกโย่มือเช่านี่นะโทรบอกโย่แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นข้าววียงบ่เพิ่นว่าอ่าโทรบอกเพิ่นแล้วมือเช่านี่นะ กโชวเเขาบอกนะแต่เก่า่นมากมันต้งโทรมากก่อนเออเพิ่นโทรมาถามก่อนบ่โทรถาม่าเห็ดเวียกบอเฮ็ดเวียกบอหรือว่าเห็ดยังมีจะคนเหมือนก็มือเถิ่นก็ะซื้อนำมาด้อือัยังเช่นเอาแน่อยู่ในกินมาฝากแหไะเนาะโอ้ด้กินเผือาห่อนน้ำผึ้งลายเถื่ออะไรเผือกห่อนห่านเมฆเพมืนแล้วจะขี้ได้จัก้ลุกเผื่นเอาเอามาเรือยันเอาเมฆ จักแม่นะเนาะแม่จักจีได้กับไรบ่ได้อาว่าให้ทั้งมาช่วยทั้งพี่ก่อนเนาะได้บุญนั่นแหละเนาะโดยๆดยรูปหลอกได้บุญได้บุญช่วยกันช่วยกันพี่น้องเนาะจต่ตอนนี้ปลาพรกับล้างเห็ดกินเนาะลุงแจ๋เนาะบุญที่ผมมาแต่อันโมบุญเยออันนั้นลาบบอลก้อยก้อยก้อยปีง่ายก้อยปีง่ายก้อยก้อยชิ้นโมโมเมนต์ลาบ À. thế đục sai đục kia ông mang cả gì đấy bà nị nó sư sư nhà này có sư chơi thôi chơi bài gì đi đó à, bên nó đấy thế này đó <laughs> <laughs> ờ, để ở ngoài để đó. Ừ. <laughs> ừ. <laughs> ừ. <laughs> đó dù khơi dù thì uh. dù khơi cả lép, dù, dù khơi, anh tự ý, đó. Đó. ออกมาได้อยากยังก็ได้กินอา้าวแค่นี้ก็ดีใจได้เนาะอ่าเ,เบิ้งไปเบิ้งพุ่นก่อนเด้นลงแก้วโดยโดไปเบิ้งบรรยากาศอ่าไปเบิ้งสีมือป่าพรก่อนเนาะอ่าท่านแม่ท่านมาที่ตะกี้ว่นลูกสาวโซ่สีมืออ่าท่านนี้ให้แม่ให้แม่แม่มาให้แม่ซให้แม่มาเขีมกับโทษแม่มมมโดยฮ่าเออเรื่องยังไงเนาะอ้า สบายดีบัดสุคนเด้อสบายดีบอกันสบายดีต่อพรลูกไข่ลูกเช้าอันนี้เนาะในบุญมาฮะม่บุญมาเนี่ยเชาวบุญมาบ่แม่บุญมาอือมันนี้เฮาสิเขาเห็ดแบบไรอันนี้กินมีบ่พรน้ำีก้อยชิมน้ำมาดีนะน้ำต้มน้ำใส่พอเอาน้ำต้มใส่แม่พอไชอันเกลือแป้งนัวอืยนะฐานน้ำก่อน มีปินอีกางไรนี่ปีนอี่างไรปีมาเหอยให้ชิมบอดบึงชิมก็ชิมดึงเดินตอ่นี้เนาะชิมเลว่นี้ลยเข้มเลยได้มมากเอาป๊อกอ๋อไม่น้องนี่เนาชิมกันได้ได้ชิมได้หนินี่หน่ให้ะไหอ่ะ อืมแซ่บอลแบดแช่นหน่อแซ่บกับพักก่อนแตงง่ายโอเคแล้วแล้วเอือบแล้วใหญ่มันเข้มหน่อแล้วโบเอือบนาะมาเลยอยากจางเนาะมาเลยอยากจางหนึงบ่เป็นยังเป็นยังเข้มโบเป็นยังขันจางนะเขาโวยใช่แบบเนี่ยไม่ได้หอบไปจำแจวก็ได้แม่งจำแจวใช่ จำแจวหรือว่าเอาหอยเกลือแช่มหลังอย่ามันเค็มจางดีกว่าเค็มไหยจางยังไครกว่าเค็มเลเค็มนี่แกะไปได้แล้วเค่หมีแก่ไปได้อระตูกับาไงอยาน้อันนี้คือว่าคยบริสุทธิ์อันนี้่อมากแ่นขักได้อนนี้นะขอนน้งไม้ยังก็อกระด a กระดาวกระดาวคมคมพีม่น้องเอ้ยคม,ม,มอย่ามอัลมลำต้มาอลต้่างประเทศมีมีบนเนาะปลูกได้บนเนาะอมรุกวัีอยู่ดังประเทศอ๋อประเทศปอุ่นอันย้อนนี่ก็บ,บินวูว้ดเจ้อีะอืมอืมอมันป้าพวกมะนาวชืเจ้าก,กับปลูกบ้ามะนาว มันปลูกบ่ได้บ่ดูว่ยในใดปลูกยำได้กับบอได้หยาบหยาบหงม่ำแต่ควบนำเงามันอยากข่าวแล้วคือเรียนยังก็คือสีแซ่ไม่ได้เนาะเนาะขาดแนวหนึ่งเนาะโอขาดแนวหนึ่งขาดยังมันึ่งขุดบ่ทันแนวหนึ่ง ือหมังหุงเนาะนาโอ้ยขาตํามังหุงปิ้งซิ้นก้นอยตัมังหุงป้าเขาแก้กันเลยออโอ้ยอยากให้เดยเนาะมังหุงมากเลยชาวพันกีบหน้านนะมังหงนะอยคือบทันเ,เออเอสล่าเอ้ยชสล่าจดเมนูให้แต่ชัํานี่รถคือบทันอันนี้น้ำต้มมาแล้วบแบบนี้เอาน้ำห,ห่อนใส

ไม่ค่อยซีมบ่ได้เเดี๋ยวบ่สะอันนี่นยงังยังใส่พักใส่ย,ยังหรือบ้ยังแตงน้อยพอดีกินได้หนึ่งคำหนึง่งคำหนึ่งแนบบ่ห้าบ่อยกากช่วยกะเท้าลลางกะคักกะกินเลยค้ากราบเลยกัแซ่บคือกันโบฮู้ว่าชุดเพื่อนกัขายมาแกงน้อยคือกัน ช่านเดี๋ยวมาซื้อซอยอยู่พี่นี่ทงสิบพันขายอะไทรทงอยู่พี่นะพี่ก็สิบพันของจกเจ้าเจ้าว่าฝูกนะใช่ฉลี่น้ำบอ่อบุ้มีฉลี่ามาีแต่หมักทั่วตังคือเห็นทงฉลี่ใช่ซื้อมาต้มบ่ซื้อมาต้มอ,อ๋อซื้อมาต้มนะเฮาขาย,ยเออเออเออเอามาปลูกหมักฉลี่น้ำคือบวชเหีนเส้นเดาะ มาจักเดี๋ปลูกก็มาเรียังบุกไปปลูกแก่กูนี่มาพอนเข่ากันนะบ่ยังบ่น้องดาวสั่งขุดเด้น้องดาวก็อยู่บ่เฮือนน่ะฮะน้องดาวเด้อบอกมากินน้ำกันเด้อน้องดาวพร้อมเด้อบ่เวียงเด้ยังอยู่บ่บ่เวียงน่ะ โอ้โยบัวพันซ่ำต้นไยพักใส่นี่นี่ปลาพรอนอะ่ะพักใส่เลยพี่น้องพักใส่เลยขรุนขรุนมีข้าวขวดน้ำบ่มีใส่ข้าวขวดน้ำพริกบ่แม่<น>พริกใส่แล้วบ่ใส่แล้วพริกใส่แล้วพี่น้องเ็ซิมขันบัวเพชรจะเติมใส่อืพเพชรจังแคบเนาะกินก้อยกินดาบเนาะเพชรกังแคบกันได้ได้สีงูเ<ห>อาบัวมักแน่หนึง่งเอากินยากินสี มันเจียบแข่วเลยมันเข่าแข่าเข่าข่าขทั้งทึงได้ปวดครับกินบาดไนนี้กินกระคัจนได้กินยาแก้ปวดใช่อ่ะชิมชิมแ่เลยข้าขวดนี้ใช่บ,บ่ช,ชิมก่อนชิมก่อนชิมตองใส่ครับมะแตงเล็กยอพออยังลนะชิ่มเลยเออทันผส่เถอปาดลน้ำใส่ใส่กรบพักระเดาคุมุมนีอ เห็นหรือเปล่าน่อะไรนี่ว่าเป็นน้ำปากครับว่าเขาว่าพอดีแล้วพอดีแล้วเจ้าว่าพอดีแล้วก็พอดีใส่แต่หอยจะเข่าขว้าใส่ลงไปเรียมมือเพี้ยนหักแล้วอ่าบระกันชีพบางดูว่าข่อยาวเอาเนยเท่านั้กินบัูเนาวพอดีทักเนาะพอดีกินบัูเนาวเปรี้ยวพอดีแต่ลิ้นพอดีมอฉุบหนุน อไก่เลยบอนเลยผักเสร็บอนเลยเดี๋ยวข่าวท่าก้อยกับปอกก้อยกับปอมไปเนาะก้อยปอมนิ้วคัตก้อยกับปอมนี่น่าคลิกดิบมากัดตก็เอาลูกโดดลูกโดดผู้ใดหมักเพสเพสกาวพริกดิบตัวใช่แขียนพดบ้อเอออันนี้แซ่แซ่แก้วบ่อืม วันน okay. ี้ไอ้โตขักนี่ผลไมักนี่หายากเลยด่างเป็ดนี่ผักกระเดานี่เบิ่งบ่อกันเพิ่นเห็ดอาลูกโดดก่อนเป็นคำเป็นคำเลยบ่อกระดานเลยอ่าเบิ่งห่าหมักไงแต่บ่อโอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่อ๋อลูกนี่โอ้ยแดงจึงคือเนนี่ อ่าใส่คำหนึ่งแต่นี้นีินพรแห้งเติมนึ้ออีกอืมโอ้อขังแรกขังแรกอะ,อ,ะอ่ะครบชุดครบชุดครบชุดอืมขอชื่อมาทงหนึ่งเล่เท่านี้อ้นี้เหลืออีก,อกเนาะเตรียมโตัวกินในไรบ้านนี่พี่น้องเอ้ยนเนาะเตรียมด้ไรเตรียมมาไรเบิ่งก่อนเด้อล้างมือก่อนเนาะล้ลางมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือก่อนได้จากบาทได้ ล่างมือก่อนได้กินข่าวตรงล่างมือไดยมาเลยพี่น้องเอ้ยอ๋อมันสวยมากเลยให้เห็ดผ้าเดียวบ่จักสองแล้วเห็ดผ้าเดียวบอเออผู้พูดยิงก็จะกินอยู่พุ่น้องเลี้ยงละยังไม่ร้างมือบยังไม่ร่างมือมันปวดนัวเรียกว่าจะล้างไม่ใช่น้องดาวบ่ ได้มัลโหน่ยได้ไงบอนี่เาแขงเลนี่นะเอาวัวนี้ตันี่นี่เคุณ่นี่ค่กินตำลงลยน่ตำลังตัลงคุณยายนี่รา้แบพ่อไยินะกินตำลังตัลายเลยไม่้องแตงกไเจ้าเจอันไม่ไม่ยับช่ช่วยยัข่าวรได้ไม่เบน่้มีได้ข่าวอนางเง่แยจะข่าวจีไทยก่อนนะ เอคนมาบุริอ้นตัวไหนยามบอกตัวนยามออยากาาได้ตัวไหนมาลงจ้อยนะตัวหนกินกินก่อนกินก่อนเนี่ยขุงดบอกว่าอยู่หองคุณหองคุณเดี๋ยใครเอาชื้อบควบเพียกิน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 ดีไทยให้เอ็นมิาล่าหรือว่าพิาล่าเพื่อนบึงอันนี้ชิมเอิญเพื่นแม่เบอเดนเพื่อนอายุหาสิบปีได้เฮากันยังเอิญเพื่อนแม่ได้คือกันเลยเฮากัน

นะเอาื่องเฮ็ดเอาสมเฮ็ดก่อนใชรกตูก่อนไปเด้อทางไหนใช้คำใหญ่บ่ฮ่มงไก่เไอลูกโดดลูโดดเอ้าเถิงนึงเลยบ่อน่ะเปนม้แล้วกอด้ยเอเอาเอาไปดูกเอาอย่าให้น้อยหนะาูกเคยบ่อท่ากดุเคยนขางก้อนข้าต้กิงกัวูกเคยไลาเอาหน่วยหนึ่งเลย บวชแล้วเขาจะเห็นว่าดิทานก้อมนะเนาะบักจอยกับกระเท่าเันนี้ดิทันก้อมนะบวชบ่กินปลาบวชกินปลาดุกกับดูเคยนะอย่าคุยอย่าคุยนะเราโย่มาเราเห็ดเราถอดว่าถอยแล้วแบบกระเท่าเราเห็นนะอืมขับบอขับบอลมแซ่บแซ่บฉีมือเมียเจ้าได้อืมแซ่บเนาะเรามาทานพอดีเนาะทันพอดีอ้าวอ้าวอ้าวเดินมาเลิกกินข้ากิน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 แซ่บ mong mua tiêu ngang lắm là bao hãy ngủ mong mong bao ngủ mhm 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 nó mhm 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 อย่างพูไปทางอื่นเน,เนาะไปพูตรงกลางแล้วแล้วทุกคนชีสกับชีเน่ลงมือได้บาทนี่ชีได้กินน้ำกันได้จะน้อยชีวัดก่็ได้ชีวัดได้กินได้ก็ได้อ่าสานีแด่สมมารประคุณเนาะแด่จังเบิ้งบัดกินน้ำกิน มองหง่องอโมอีกเท่านึงพี่น้องเอ้อเนาะคือบทันว่าคันนี้แต่มองหงงงคักกว่านี้นะเอากล้องไว้ก่อนเด้อบันพี่น้องเด้อตั้งอยู่โตอ่ะตั้งไว้อยู่โตได้กินก่อนได้บันนี่เนาะทำนี่ชีกสักก้อนได้บันเนาะพี่น้องเลยทุกคนเลยหลังจากกินข้าวแล้วบันให้จอกแต่ละคนอย่างเงี้ยจอกแต่ละคนจอกเกงแง่ของเราเวียงนะเก่งวะใครน้องจ้อยกินอ่ะบ่๊กินแล้ว กินนะถ้าก yeah. <that> uh, <that> um, <that> <that> ินเป็นมือกล้องให้เด้อแค่นั้นวามดับดับเลยมันจาจำาลยนีอันนั้หุงินมาแล้วอาผิดมือกล้องเด้ออ่าเขจะกล้องเน่กินปฟชชั่นต้องการบัตรใ่เาเกลัดูอก้อยก้อยสีหมูก้อยบ่าดูดักก้อยหนาจจแต่ละคนคือการบดแค่จอแก่น่ะคือการบดจอกแบบ จอกอึดเนาะหมูมีจอกหมูแมนมีอยู่ในแบบว่าห้องแบบใส้ใส้สินคองอะเเป็นประโยชน์ไงห้องก็สั้นเ้อก็ถิ่มมาได้ดี่ะแล้วหมม้วน่ของหวานนะเ็บไปอีกเดืองาเอบ้นนะเทไปอีกเอ็มทุกันนี่ปอเ็บแ้วเ็บไปรูดจัำมาซื่อมากินนะโฮมว้งห้าไปขายกันยังได้ได้ดีนะแกเหนือเป็นไื่แรนแกงเหือแต่ก้นมันแน่เนาะป่วนไรเนี่ยมุซกเลย กินข่าวแรกกกินน้าเย็นเย็นพี่เนาะนเนม่พุ่งไหนรีนำเง้ พอาชงจนหัวเจ้าหัวก็ได้บัตรอายุเจ้าลายไปเจ้าทำึงรูอ่าตอนนี้เพิ่นคือว่าในได้คะแนน่าผู้จอยกับบ่ตุ้ยเนาะพ่อแม่ตุ้ยบ่พ่อแม่แล้วจ่อยเบิดแล้วชุ่มๆไปเดียวเลยบอกมีชิดตุ้ยบ่มีชิดตุ้ยจ้างได้ให้กินเบียร์ใส่ลายบ่

น้องหลายแบบน้องหลายี่ะจิมีชิดไม่ชิดนะมีชิดอันนี้อ่จจิคือลูกแก้วม่ชิดน้องสวยยังไล่น้องสวยอี่ผมไม่ชิดแล้วชิดไปโบนเขารุ่มกันเด้ถักหนึ่ฮะลุงสวยฮาวา่ิไปทั้งนี่เนาะจิไปทั้งแม่บอสจะแม่กับตุ้ยยูแม่กัเนาะตุ้ยยู่นในนี้แม่กันตุ้ยยอ ขอบใจขอบคุณเนาะพี่สาร่ากินแค่หนึงเนาะทุกคนเนาะแต่ก็ขอบใจเบิร์ตทุกคนี่แหละที่ส่งพลังใจเนาะมาให้เพื่อนน้องไม้แต่ก็เพื่อนน้องจ้อยแม่แต่ก็เพื่อนน้องดาววันนี้ยังนีอวายังเรือเพื่อนน้องน้องถวยเนาะ่ว่ายังกระังเลิศจนเพื่อนน้อง น้องหล่านี่ยังสีให้บอกสีเอากะโลบอให้บอกแม่กะโลได้เดี๋ยวบอกะโล่ยังยังบอมีมีข้าวมาเดี๋ยวบอกดูว่ายังบ่มีเลยบอพอมีแล้วเนี่ยบอจิตบอบอจิตบอข้าวแล้วทางบอจิตบอมาเวียนมีดูว่ามีอยู่แล้วเหอแล้วอ่ะที่มีนีแหละเนาะ

โมนเหวเหรียยรเนาะข้าศิลอาไปจักนกอปไนี่เนาะสปตาศิลป์ตกาเลยอือบอ่ะอือบอ่ะปาไปนั่นก็โม่ใหญ่ครับอยากกินขออันนี้ยังจะอยากกินแันนี่กินผู้เดียวเขากะครึ่งนึ่งเลยไร่บนกินผู้เดียวนะอ๋อก็ลงพาล้งผ่า หแล้วไปพ่กแม่แล้วพออแม่คับอัญญาเเะก็เทาาก็เท่อกินเทาอ่ะวววิบอยกินบ่เนาะวท่าชิบอยกินวเป็นได้เอามาเอามาเอาเดินก็จีแดงมนน่เป็นยไงเอาแช่ว่าอย่าบอกว่ได้แช่ครับไม่แมีตู้มีตู้เย็นเมือเลวเย็นเมันอนเยเพย็นเลอ โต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 ก็ได้โตโตยืนโตใตั้งม่ไงขึ้นายขึ้นยังมูวิตั้งมันดูหน่อยโตที่กวี่บอเลยดเลยตามมาชีพเคลือบเชียงเแม่เดี๋ยน้อจะได้จะได้บอ่ะไอ้าวแม่หนุ่มจอยขวบจักขวบจักถือคือวันนึงน่ไตัวชิดติดได้จะได้น้ออยู่บ่ตสั่งใหม่บ่แน่เนอะท่านเมบมาเต่งไงอ่ีไงอาีผ้าตางๆัะเม็ดเมีมีเออน้อนะ อาพามาไปพาเป็นนะพาเป็นนะเช็ดะมันหนามันเชือมมันเอานี่เอ้าเอาหัวหน้าเอาแหงหัวหน้าก่อนใช่แบบนี้ไชบแบบนี้ใจขอบใจเล่นไปเลยเรียบด้วยจน้ำเล่นน้ำโมแมนยังดอกคำโมให้ก็ชีไปพ่อแม่ไปหน่อยต้องให้เราก่อนเพิ่งเกินมาเลยโมาหมักไข่เนา้อาให้เพื่อนชาเปียงมึงนี่อาอาให้เพื่อนให้เพื่อนอา บ่ได <laughs> <laughs> mm ้ยากแม่นเนาะสิยื้ออันนี้เนาะบ่ได้มันยากแม่นครับได้สิเรียบร้อยบ่มีหยัเ ตาเด็ดเชียงกินเบิดนี่ผเดยาบแหงอย่างนีะโเบิดบ่เนาะเบเบเบิดเบดเราผเดเยต้กงให้เราตัดเครื่องมินก่อนต้องชักมัมาแลมากกระห่าชิปได้นี่นะโอ้ตห้มาอยไทยก็เกือบมากละร้อยจับน่นะแต่ม่สพอมันใหญ่แล้ว โอ๋กินกินจนไปบ่ได้เราอ่ะได้ได้หนุ่มก้วอ่ะกินจนไปบ่ได้ขัดท้องเลยเหรอขึ้นไนหวานบ่หวานหวานบังขยาตัวนี้ปมือนีตัวนี้โยโยโย่โยโยโย่ผ่าเผามือได้นุ้อ khỏi tạo tiền cho nói đấy khỏi bò nhảy bò mẹ nằm lai hơi đấy kì này nằm anh đi đấy nằm bằng mô khắc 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 hình dịch đấy khắc ừ nè không mấy gì đó ai bao nhiêu? sẽ nằm như nó nằm cái gì ôm cái đấy แชอยู่นองรถมัวลงไปกินแน่น้เออนำแขงก็มีเนาะไลิไปกินยาได้บ่ทนลยท่าลกนเดียวเียผ่านเดี๋ยวใส่เดี๋นี้อยู่มันก็เลยไกินแล้วจ้ะกินข้าวเสว้แขงวันว่ากเดียวเชียผาผ่าใส่เดี๋นี้เนาะเดเด้อน่ะวนน่ะแ่นนจ้อยละกอเียากินกไกินแล้วหมากแรกนอก่าจการก่อนมากแรกจะอิ่เลยที่กินกระปุนมากินแขงกันบอก ขอบใจ็นไรเ็ขอกใจเออแเคระเแระขอบใจเออลขอบใจเลยขอบใจขอบใจโุกนขอบใจเลระเน่ขอบใจขอบใจเลอแะเลอบสปดลก่อนกินก่อนดอาบายบายทุกคนเด้อบายบาย